ส่วนอันนี้นะครับ สวัสดีครับทุกท่าน อ่าวันนี้ผมจะให้ดูรังมิ้มที่ผมตัดมานะครับ วันนี้จะราดน้ำผึ้ง อันนี้ที่ผมขอมานะครับ เพราะว่ามันมันแก่เนาะ เนี่ยครับ คือตัวอ่อนของรังมิ้มนะครับ ทางนี้จะเป็นน้ำนมนะครับ ทางนี้ก็จะเป็นตัวแบบเห็นไหมฮะมันจะเป็นกอดอก มันเริ่มแบบจะถอดไปเรื่อยๆนะครับ อายุของมันไวมากเลยท่านผู้ชม ส่วนตัวนี้เป็นน้ำนมเป็นตัวหนอนนะครับ ผึ้งก็เหมือนกัน ลักษณะเดียวกันหมดนะครับ ตระกูลหาน้ำหวานนะครับผม ส่วนอันนี้นะครับ มิ้ม มันมันหักหน่อยนึงนะครับผม แล้วก็อีกครึ่งนึง <laughs> ผมตัดไปแล้วนะครับ มันก็เหลือน้ำมิ้ม แล้วก็ที่ท่านเห็นนั่นนั่นเกสรนะครับผม คุณคุณค่าของมันนะท่านผู้ชม เหมือนเหมือนกับ เกสรของผึ้งหลวงผึ้งหลวงนะครับ อย่างเดียวกันเลยนะครับ ถ้าใครเจอมิ้มข้างทางที่ผมออกไปหลายๆคลิปผมบอกว่าที่มันปิดตาที่สวยเนี่ยเนี่ยอย่างข้างบนเนี่ยนะครับ แล้วก็มีเกสรใต้กิ่งนะท่านท่านกินหมดเลย กินได้หมดนะครับผมแต่ไม่ใช่ไปกินทีเดียวนะท่านผู้ชมมันมันจะร้อนนะครับ เพราะพวกน้ำผึ้งพวกน้ำมิ้มเนี่ยมันอย่างเดียวกันนะครับผม แล้วยิ่งอากาศร้อนๆแล้วเดี๋ยวร้อนไปใหญ่นะครับ คือกินทีละหน่อยนะครับ แต่ต้องแช่ตู้เย็นนะครับผมใส่ถ้วยใส่จานเนี่ยผมก็แช่ไว้อีถ้วยนะที่ผมออกเกสรไปนะครับ ผมซัดเรียบไปแล้วนะ ก็กินได้อยู่ประมาณสี่ห้าวัน นะครับ ก็หมดไปแล้ว แต่ไม่ได้กินทีเดียวหมดนะครับผม คือมื้อมื้อละสองช้อนสามช้อนก็ว่าไปนะครับ เช้าว่างตอนไหนก็อยากกินก็มาตักกินอะไรเงี้ยนะครับ แต่ก็อย่าไปใส่น้ำผึ้งเยอะนะครับ เพราะมันมีความหวานของมันอยู่ในในเกสรดอกไม้นะครับ อันนี้มิ้มครับผมเป็นไม้นะครับ เหมือนกันคุณค่าท่านท่านใดถ้าเจอตามข้างทางเลยนะท่านจัดเถอะนะครับ เนี่ยมี เอฟ ซี ผมเยอะแยะเลยที่เขาตีขายกัน วางเป็นปื้อเลยนะผมแถวทาง ไอ้ลพบุรีเนี่ยก็ยิ่งเยอะเลยนะครับผม มีมีมีพานเข้าหากันหลายคนนะครับ จัดได้เลยนะครับผมทั้งรังนะครับ บางท่านก็ตีมาทั้งรังมันก็จะเป็นเป็นติด ทั้งน้ำมาด้วยนะครับผมเนี่ยนะติดนี่มาด้วยติดรังมาด้วย แต่ต้องเลือกกินรังขาวๆนะมันจะอร่อย แต่ถ้ารังแดงๆผมก็จะไม่ค่อยตัดมานะครับ เพราะผมไม่ค่อยได้ตัดมาขายรังนี้นะครับ จะเล่นแต่น้ำอย่างเดียว มือล้างนะครับผม อันนี้ผมแช่เย็นหมดแล้วนะครับ มันมันเตี้ยงไปหมดแล้วนะครับ คือเราจะซอยเป็นลูกเต๋านะครับ ถ้าผมจะราดน้ำผึ้งอะไรเงี้ย นะครับผมชอบชอบกินอย่างนี้นะเขาเรียกซอยจุ <laughs> แต่ <laughs> แต่พวกซอยจุจริงๆผมไม่กินนะครับ ครับผมแค่นี้เองรังผึ้งก็เหมือนกันถ้าท่านใดเคยเคยกินอ่ะแบบไปราดสดๆอ่ะนะครับ ราดน้ำผึ้งสดๆอ่ะนะครับท่านจะรู้เลยว่าโอ้โหมันอร่อยนะครับผม ส่วนในน้ำผึ้งลูกค้าสั่งไว้นะทุกท่านเนี่ยเป็นของเดือนห้านะครับ ใส่ใหม่ๆขวดขนาดนี้นะครับเจ็ดร้อยห้าสิบ มิลลิลิตร นะครับผมเท่าขวดน้ำปลาสมัยก่อนขวดแม่โขงนะครับใหญ่กว่าขวดหงนะครับท่านถ้าไม่เชื่อท่านไปตวงตวงได้ผมจะใช้ขวดขนาดนี้นะครับ ท่านใดอยากได้ก็ ติดต่อที่เพจหญิงพลอยไว้สั่งไว้ได้นะครับผมเพจผมไม่ได้ขายนะครับผม ก็ลูกจัดการหมดนะครับอุ้ย เกือบแล้ว เนี่ยครับน้ำผึ้ง ราดไปเลยครับท่านผู้ชม นี่ครับ จะราดเยอะก็ได้นะถ้าใครชอบหวานจัดนะครับส่วนมากน้ำผึ้งผมก็ชงกาแฟอย่างเดียวแล้วก็ส่วนมากจะกินเกสรมากกว่านะครับเพราะในเกสรมันก็มีน้ำผึ้งปนนะครับผมผมชอบแบบนั้น น้ำผึ้งก็นานๆนะครับที่จะกินแบบสดๆอย่างนี้นะครับส่วนมากก็ผมจะชงกาแฟดำคือเราไม่ใส่ทั้งครีมทั้งอะไรนะครับนี่นะท่านผู้ชมกินได้ อย่างเงี้ย เห็นไหมฮะ ขอบคุณทุกท่านที่ชมคลิปผมตลอดนะครับวันนี้ผมชอบกินแบบนี้นะครับนานๆจะกินสักทีนึงก็เอามากินแบบนี้นะครับผมหรือจะแช่ตู้เย็นให้มันเย็นก็ได้แล้วก็ราดน้ำผึ้ง อร่อย ขอบคุณทุกท่านอีกครั้งนะครับอย่าลืมนะครับผมเกสรผึ้งเกสรมิมคุณค่าเหมือนกันน้ำก็เหมือนกันนะครับเจอตรงไหนจัดได้เลยเป็นลังๆนะครับผมสวัสดีครับ
อันใหญ่
ทำเถอะ กินป่ะ อือหือ อร่อย
เอาเลยลูกเอาเลยลูกเอาเอาเอา